ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็วและก็ยาวจุใจกันไปเลยนะครับ สำหรับ EP หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆและก็ยาวๆแบบนี้ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับ ถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ยสำหรับเพจผู้แปลที่แปลมังงะเรื่องนี้มาให้เราได้รับชมกันเนี่ยก็ชื่อเพจว่า แปลมังงะหาเงินซื้อนิยายนะครับ สำหรับใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description ด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจผู้แปล แล้วก็ให้กำลังใจเพจผู้แปลด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go ภาพเนี่ย ก็ได้ตัดมาที่ โกดังของโรงเรียน วันนี้ฝึกฝนความแข็งแกร่งก็แล้วกัน ร่างกายของฉันยังอ่อนแอเกินไป ฉันต้องการมีซิกแพคให้เร็วที่สุด ฟื้นฟูความแข็งแกร่ง จางหาว นายหมายถึง กล้ามท้อง เดี๋ยวก่อนเย่หัว แบบนี้มันไม่ค่อยดีเลยนะ ฉันไม่เห็นอะไรเลย แต่เธอมีกล้ามท้องจริงๆ เย่หัวดูผอม ไม่คิดว่ากล้ามท้องจะชัดเจนขนาดนี้ ฉันเดาว่าต้องใช้เวลาสักระยะ ในการฝึกแบบนี้ มีบางอย่างผิดปกติกับพวกเธอทั้งคู่ น่าสัมผัสเธอได้ แถมเธอยังไม่ขัดขืนอีกด้วย ทำไมเธอไม่ปฏิเสธฉันล่ะ ถ้านายต้องการ ฉันก็จะแสดงให้นายดู พี่หาว ฉันรู้สึกแปลกๆ เธอฟังพี่ทุกอย่าง พี่ต้องการให้เธอทำอย่างอื่นไหม จะว่าไปแล้ว เย่หัวก็ไม่เคยปฏิเสธฉันเลย ฉันขอลองดูหน่อย ตอนนี้เธอมีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่ เอามาให้ฉัน หนานี่ หยาบคายมาก ขอเงินแบบตรงๆเลยเหรอ วันนี้ฉันเอาเงินมาแค่นี้ ส่วนเงินที่เหลืออยู่ในโทรศัพท์ รหัสผ่านการชำระก็คือ อะ พี่หาว แค่ลองดูก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นเอารหัสผ่าน และเอาเงินไปเลย มันจะทำให้เข้าใจผิดเอานะ ถ้ามีคนเห็นข้อตกลงสกปรก และแบล็กเมลเพื่อนร่วมชั้น เย่หัว ทำไมเธอต้องทำตามในสิ่งที่ฉันพูดด้วยล่ะ เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนไม่สามารถปฏิเสธคำขอของเพื่อนได้ ด้วยเหตุผลทางครอบครัว ฉันเลยมีเพื่อนน้อย และนำไปสู่พฤติกรรมทางสังคมที่บิดเบี้ยวไปหมด มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของฉัน พ่อบ้านบอกว่าเพื่อนสามารถให้ของขวัญซึ่งกันและกัน และฉันก็ต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับนายไปตลอดชีวิต ต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต และจะไม่แยกออกจากกัน เย่หัว เพื่อนไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนต้องเท่าเทียมกัน ต่อไปเธอต้องใช้วิจารณญาณของเธอเอง อะไรที่เธอไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ อ้อ ตกลง ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยมาต่อหลังเลิกเรียนในวันพรุ่งนี้ วันนี้อารมณ์ดี ออกกำลังกายก็สบาย ทำไมจู่ๆก็รู้สึกแย่แปลกๆ เหมือนจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ฉันควรไปทางอื่นดีกว่า พี่ชาย ต้องการลูกอมไหม น้องสาว ดึกขนาดนี้แล้ว ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ หนูกำลังทำกิจกรรมทางสังคม เพื่อส่งต่อความอบอุ่นให้กับคนแปลกหน้า คุณครูขอให้หนูแจกขนมถุงนี้ ไม่งั้นหนู จะไม่ได้รางวัลดอกไม้สีแดงอันเล็กๆ นักเรียนประถมในวัยนี้ก็เก่งพอแล้ว ดึกแล้ว แต่ก็ยังทำกิจกรรมอยู่อีก ถ้าอย่างนั้น หลังจากที่พี่ชายกินเสร็จแล้ว พี่ชายจะพาหนูกลับ นี่มันก็ดึกมากแล้ว และข้างนอกก็อันตรายด้วย ขอบคุณค่ะพี่ชาย ทำไมถึงมีกลิ่นควัน บ้าเอ้ย ฉันเป็นใครที่นี่ที่ไหน พวกเขาพยายามจะทำอะไรกับฉัน มีผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวหลายคนในนี้ พวกเธอจะฆ่าฉันงั้นเหรอ ประธานเว่ยคะ เขาตื่นแล้ว เป็นเธอนี่เอง เธอลักพาตัวฉัน นี่มันผิดกฎหมายนะ แล้วเด็กนักเรียนชั้นประถม สูบบุหรี่ได้ยังไง ฉันอายุ30ปีนี้ แต่ร่างกายฉันดูอ่อนวัย นี่มาไร้สาระเกินไปแล้ว เอาล่ะ ออกไปกันได้แล้ว ค่ะ
ค่ะ ประธานเว่ย
ประธานเว่ย ถ้าเป็นผู้ชาย ก็สงบสติอารมณ์หน่อย อย่ารบกวนฉันในขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่ ไม่อยากให้รบกวน แล้วมัดฉันไว้ทำไมล่ะ พี่สาว คุณเป็นบ้างั้นเหรอ คราวที่แล้ว กล้าดียังไงถึงหนีไป และตอนนี้ก็ยังพูดจาไม่ดีกับฉันอีก ไม่เชื่อฟังฉันครั้งแล้วครั้งเล่า คิดว่าฉันไม่กล้าทำอะไรนายจริงๆเหรอ ฟู่ ทำไมเธอถึงมัดฉันไว้ด้วยสิ่งนี้ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดว่าให้ฉันเป็นคนของเธอ อันที่จริง เธอไม่ได้สนใจฉันเลย สำหรับเธอ ฉันก็เหมือนกัน มีการบ้านค่อนข้างเยอะ เว่ยหนาน ประธานของเฟิ่งหงกรุ๊ป ยังเป็นหัวหน้าตระกูลเว่ยคนปัจจุบัน ครอบครัวเคยมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมสีดำและสีเทาจำนวนมาก แต่หลังจากที่เธอเข้า ครอบครัวไม่เพียงแต่จะปฏิรูปเท่านั้น เธอยังรวมธุรกิจของครอบครัวทั้งหมดเข้าด้วยกัน และสร้างกลุ่มเฟิงหงในปัจจุบัน ธุรกิจขององค์กรครอบคลุมอุตสาหกรรมต่างๆ และเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ดีที่สุดในประเทศ ฉันจะไม่พูดถึงการนองเลือดมากมาย ที่ได้รับประสบการณ์ในช่วงกลาง คนในโลกนี้ถึงกับดูแลคุณเหมือนเป็นเทพธิดาประจำชาติ คนใหญ่คนโตอย่างคุณจะมาตกหลุมรักฉันง่ายๆเหรอ เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ เธอยังต้องการดึงฉันไปเป็นดาราของพวกเธอ พวกเธอขาดดาราเหรอ บอกตามตรงนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังวางแผนอะไร และฉันก็ไม่อยากรู้ด้วย ฉันแค่อยากมีชีวิตที่เงียบสงบ และธรรมดา ฉันก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกับคุณ ถ้างั้น รบกวนเธอช่วยปล่อยฉันไปด้วย ขอบคุณ จริงเหรอ นายไม่ใช่จางห่าว ฮะ โอ้ ไม่ใช่สิ มันควรจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป นายก็ไม่ใช่จางห่าวแล้ว เธอหมายความว่ายังไง ถ้าฉันไม่ใช่จางห่าว แล้วฉันจะเป็นใครได้ มันเปลี่ยนไปมากเกินไป ฉันสืบเรื่องของนายมาเยอะเหมือนกัน นายรู้ไหมว่า เมื่อก่อน นายเป็นยังไง หนุ่มหล่อหน้าตาดี นายเป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว พ่อของนายทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูนาย นายได้รับการสอนแบบผู้ชายดั้งเดิมมาจากพ่อของนาย ส่วนที่โรงเรียน เพราะหน้าตาดีและผลการเรียนดี เลยตกเป็นเป้าสายตาของผู้หญิงหลายๆคน สิ่งที่คนรอบข้างพูดถึงนายก็คือ อ่อนโยน น่ารัก เป็นผู้ชายที่น่ารักและมีน้ำใจ สำหรับนายในตอนนี้ คงเรียกว่าผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหม ทั้งหมดเป็นของจางห่าวสองคนที่มีใบหน้าเหมือนกัน ฉันสะเพร่าเกินไป รู้สึกเหมือนหลังเลยแฮะ เพราะพระจันทร์สีเลือดทำให้ฉันข้ามไปอย่างกระทันหัน ก่อนหน้านี้ ฉันเลยพยายามหาทางปรับตัวให้เข้ากับโลกนี้ เลยไม่มีเวลาให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับร่างนี้ ด้วยข้อมูลแค่นี้ เธอสรุปได้ยังไง ว่าฉันไม่ใช่จางห่าว อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือนายไม่ตื่นเต้นตอนที่ฉันปรากฏตัวต่อหน้านาย ฮะ ทำไมฉันต้องตื่นเต้นด้วยล่ะ เพียงเพราะเธอเป็นคนดังเหรอ เปล่าเลย เพราะนายเป็นแฟนคลับไร้สมองของฉันน่ะสิ อะไรนะ ไม่มีทาง เป็นไปได้ไหมว่า ก่อนหน้านี้ นายเคยพูดอย่างเปิดเผยในโซเชียลแวร์ว่าชอบฉัน ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปหาดูสิ ฉันถูกสารภาพอีกครั้ง การปฏิเสธคนอื่นเป็นเรื่องดีจริงๆ พอรู้สึกลำบากอยู่คนเดียว ฉันจะทำ 20 เดือน 9 ตื่นเวลาตี 5เพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น วันที่ 8 เดือน 9ทำไมในโลกนี้ ถึงมีผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอย่างเหวยหนาน วันที่ 1 เดือน 9 วงกลมเพื่อนที่ฉันต้องการที่จะด่าคุณ คุณรู้หรือไม่ วันที่ 28 เดือน 8 อย่าพูดถึงเหวยหนานในทางที่ไม่ดีอีก เหวยหนานต้องเป็นคนดี เพราะเธอดูดี ไม่เกี่ยวอะไรกับการที่เธอเป็นสมาชิกของบรรพบุรุษของเธอ ที่เป็นนักเลง พวกคุณงี่เง่า ถ้าเธอเป็นคนไม่ดี เธอจะมาเป็นทหารพิเศษได้ยังไง วันที่ 26 เดือน 8 มีการแลกเปลี่ยนภาพเหวยหนาน ฉันต้องเรียนให้หนัก และกลายเป็นคนที่คู่ควรกับเหวยหนาน ฉันเป็นกังวลว่าเหวยหนานจะรักกับคนอื่น เศร้า ผู้ชายของเหวยหนานต้องทำคะแนนเต็มในการทดสอบ ฉันเคยเห็นด้วยตัวเองมาก่อน แต่โพสต์ดั้งเดิมของเนื้อหานี้ โดยทั่วไปคือโพสต์วันละโพสต์ มันมากเกินไป ฉันเลยไม่ได้สนใจ ฉันเห็นว่าโดยทั่วไปฉันยอมแพ้ในช่วง3 เดือนแรก ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีหลุมพรางแบบนี้ ดูเหมือนว่า นายไม่มีความรู้สึกที่ว่าเป็นแฟนคลับฉันเลย อย่าบอกนะว่า นายเป็นโรคความจำเสื่อมหรืออะไรแบบนั้น คนประเภทนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านอารมณ์ เนื่องจากบุคลิกที่แตกแยก ดังนั้น บุคคลจึงสามารถแสดงตัวตนที่แตกต่างกันได้ อย่างไรก็ตาม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวตนในบุคลิกภาพทำให้เชี่ยวชาญทักษะที่เขาไม่ควรมี ในฐานะผู้สตรีมเกม นายติดอันดับท็อป100ของเซิร์ฟเวอร์ในเวลาเพียง1 เดือน บันทึกบัญชีเกมของนายแสดงให้เห็นว่านายไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน นายที่ไม่เคยต่อสู้มาก่อน สามารถเผชิญหน้ากับหัวหน้าอันธพาลแบบตัวต่อตัวได้ แม้แต่เด็กผู้หญิงมัธยมปลายธรรมดา ก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นฉันจึงสรุปได้ว่านายไม่ใช่คนที่มีบุคลิกแตกแยกอย่างแน่นอน แต่เป็นการเปลี่ยนจิตวิญญาณ <laughs> บ้าไปแล้ว คนปกติที่ไหน เขาจะคิดอย่างนั้น เว้นแต่ แม้ว่าจิตวิญญาณของฉันจะเปลี่ยนไป แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ เธอเป็นเหมือนกับฉัน แม้ว่าจิตวิญญาณของฉันจะเปลี่ยนไป แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ทีมงานของฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของพระจันทร์สีเลือดที่หายากในรอบ100 ปี พระจันทร์สีเลือด จากการสำรวจนายในครั้งก่อน พบว่าการกลายพันธุ์ของบุคลิกที่เกิดขึ้นกับนาย เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากพระจันทร์สีเลือดปรากฏขึ้น ฉันคิดว่านายน่าจะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดนี้ ทำไมเธอถึงมั่นใจนักล่ะ ตราบใดที่นายยินดีช่วยเหลือเราในการสืบสวน ฉันจะบอกนายเองว่าทำไม นี่ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้น ฉันรับรองความปลอดภัยส่วนบุคคลของนายแน่นอน ฉันไม่เอานายไปทดลองแยกส่วน หรืออะไรแบบนั้นหรอก มีสัญญาที่ร่างขึ้นใหม่ บนโต๊ะข้างเตียง เนื้อหาความร่วมมือและการปฏิบัติทั้งหมด เขียนไว้ในนั้นหมดแล้ว นำกลับไปดูให้ดี เงื่อนไขรวมน่าจะทำให้นายพอใจได้ งั้น งานวิจัยพระจันทร์สีเลือด นอกจากเธอแล้ว ยังมีใครศึกษาอีกไหม เท่าที่ฉันรู้ ก็มีแค่ฉัน เข้าใจแล้ว ฉันจะกลับไปดูสัญญาให้ดีๆ ไม่คิดว่าในโลกนี้จะมีคนรู้จักพระจันทร์สีเลือดด้วย แต่ไม่รู้แน่ชัดว่าภารกิจพระจันทร์สีเลือดคืออะไร อาจจะเสี่ยงเกินไปที่จะร่วมมือกัน อย่าผีผาม ช่างเถอะ ตอนนี้ไม่มีเบาะแสอื่น เรือพอจะเทียบท่า มันก็ตรงไปเทียบท่าเองแหละ ถึงเวลาทุกสิ่ง ก็เข้ารูปเข้ารอยเองแหละ ค่อยๆทำทีละขั้น ฉันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ขอตัวกลับนะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว และถึงเวลาที่ครอบครัวของฉันจะต้องตามหาฉัน ฉันหวังว่าคำตอบของนายในครั้งนี้ จะไม่ปล่อยให้ฉันรอนานเกินไป นอกจาก เธอ หมายความว่ายังไง นี่คือการโต้ตอบของนายที่โจมตีฉันครั้งสุดท้าย อะไรนะ นี่ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้ อย่าใช้เคล็ดวิชานี้เลยนะ โอ๊ย เออ อ้อ ยายประธานหญิงเจ้าเล่ห์ คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกผู้หญิงจับและตีก้น ฉันจะจำความอัปยศอดสูนี้ไว้ รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า โทรศัพท์ของฉันก็ดันดับสนิท ผมกลับมาแล้วครับ ฮาวฮาว พี่ฉินกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอ ฮาวฮาว ในที่สุดฮาวฮาวก็กลับมาแล้ว พี่สาวก็เป็นห่วงเธอตลอดเวลาเลยนะรู้ไหม ฉิน พี่ฉินฉิน พี่ฉิน ตั้งใจจะออกไปหาฉันเหรอ โชคดีที่กลับมาทันเวลา พี่ฉิน ขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นห่วง แล้วพ่อกับป้าล่ะ พ่อกับแม่กลับไปที่ห้องแล้ว ห่าวห่าวไปไหนมา ทำไมถึงกลับดึกจัง เดินซื้อของเพลิน จนลืมดูเวลา พี่ฉินฉิน ผมไปอาบน้ำก่อนนะ เดินเล่นมาเหงื่อเต็มตัวเลย เดี๋ยวก่อนฮาวฮาว ฮาวฮาว ไปช้อปปิ้งกับผู้หญิงมาเหรอ พี่ได้กลิ่นน้ำหอม ฮาวฮาว ไปช้อปปิ้งกับผู้หญิงมาเหรอ พี่ได้กลิ่นน้ำหอม ไม่ ผมอยู่คนเดียว มันจะมีกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง เฮ้ย กลิ่นน้ำหอมของเหวยหนาน หอมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ อาจจะเป็นเพราะตอนที่เข้าแถวซื้อไอศครีม มีคนมากเกินไป และผมก็เลยถูๆไปนิดหน่อยมั้ง ทีหลังต้องระวัง อย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะ โอเคครับ รีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวพี่สาวจะซักให้ ถ้าอย่างนั้นก็ขอรบกวนพี่ฉินฉินด้วย ประธานเว่ยคะ เธอมาพอดี ไปสืบผู้หญิงคนนี้ให้ลึกขึ้นอีก รับทราบค่ะ ท่านประธานเว่ย จางเฉียนฉิน พี่สาวของจางฮาว ใช่ ตรวจสอบประวัติก่อนหน้านี้ของเธอด้วย ฉันรู้สึกว่าการที่เธอกลายเป็นพี่สาวของจางฮาว มันเป็นเรื่องบังเอิญเกินไป ห่าวห่าวไม่ต้องการหรอก สิ่งของที่มีกลิ่นของผู้หญิงคนอื่นน่ะ พี่ฉินฉิน ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วเหรอ ฮาวฮาว อยากดื่มอะไรไหม วัว นมขวดครับ พี่ฉินฉินหุ่นดีจัง เอานี่ แล้วเข้าไปในห้องเลยนะ เดี๋ยวพี่สาวเช็ดผมให้ ครับ ฉันเข้าใจเหตุผลนะ แต่ทำไมต้องไปห้องพี่ฉินฉิน พี่ฉินฉิน มีคนส่งข้อความหาพี่ พี่สาวเฉียนชิน ฉันตกหลุมรักคุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคุณ ให้โอกาสฉันได้ไหม ฉันเต็มใจที่จะให้ครั้งแรกกับคุณ บ้าอะไรเนี่ย นี่มันพวกชอบโชว์เหรอ ต้องโทรเรียกตำรวจ ขอโทษนะพี่ฉินฉิน ผมเผลอเห็นมันโดยบังเอิญ ไม่เป็นไร บอกเขาไปว่าพี่มีแฟนแล้ว พี่ฉินฉิน อย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้ ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ ถึงกล้าส่งรูปแบบนี้มา พี่สาวมีความสุขมาก ที่ห่าวห่าวห่วงใยพี่สาวถึงขนาดนี้ พี่สาวจะไม่ตอบตกลงอย่างแน่นอน พี่สาวไปอาบน้ำก่อนนะ ห่าวห่าวช่วยบล็อกผู้ชายคนนั้น และปิดคอมพิวเตอร์ด้วย ได้เลยครับ บล็อกบล็อก นั่นมัน ฉันมีกลุ่มแยกต่างหากในหมู่เพื่อนสนิทของพี่ฉินฉิน ยังคงเรียกสิ่งนี้ว่า พี่ฉินฉิน ไม่ได้ไม่ได้ ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่พี่ฉินฉิน มันจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี พี่ฉินฉิน ไม่ใช่พี่สาวแท้ๆสักหน่อย ใครบ้างจะไม่ชอบเทพธิดาอย่างเธอ แต่พี่ฉินฉิน ห่วงใยนายในฐานะน้องชายเสมอ แต่นายต้องการที่จะเอ็กเธอเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อน บางที พี่สาวอาจจะชอบฉันด้วย เธอปฏิบัติต่อฉันเป็นอย่างดี และอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกัน มันจบแล้ว ฉันอดไม่ได้ที่จะดีใจ ตอนที่พบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มที่แยกจากกัน ไม่คิดเลยว่าจะได้แสดงละครรักต้องห้ามจริงๆ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ หลังเลิกเรียน พี่ฉิน ฮาวฮาว ฮาวฮาวชอบเล่นแบบนี้เหรอ หือ พอคิดถึงตอนนั้น ก็ดูเหมือนว่า ฉันจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อย แต่พี่ฉินฉินกลับไม่มีท่าทีต่อต้านเลย เฮ้ย ทำไมต้องเป็นนายอีก และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ